สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าบ้านทาวน์โฮม2ชั้นกันนะคะ วันนี้เราจะพามาชมบ้านทาวน์โฮม2ชั้นค่ะ ฝั่งนี้ค่ะจะอยู่ฝั่งสำนักงานขายของเรานะคะ ก็จะมีว่างอยู่2หลังนะคะสำหรับบ้านทาวน์โฮม2ชั้นฝั่งนี้นะคะ ถนนนะคะหน้าบ้านทาวน์โฮม2ชั้นของเรานะคะ ก็กว้าง 10 เมตรเลยนะคะ ตรงนี้เพื่อความสะดวกนะคะ รถสามารถสวนไปมากันได้เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็พาไปชมแบบบ้านทาวน์โฮมกันนะคะ ค่ะที่จอดรถนะคะก็จะอยู่ในส่วนของด้านหน้านะคะ สามารถจอดรถได้ถึง2คันเลยนะคะ ประตูรั้วที่จอดรถของเราค่ะ ก็จะเป็นประตูรั้วสแตนเลสนะคะ เราทำไว้ให้ถึงฝ้าเลยนะคะ ตรงนี้ก็เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ความสะดวกนะคะ บ้านของเรานะคะจะมีหน้ากว้างถึง 5 เมตรเลยนะคะ ก็สามารถจอดรถได้ถึง2คันเลยค่ะ ที่จอดรถ ของเราก็เป็นกำแพงนะคะ ก่อเต็มถึงคานเลยนะคะ เพื่อความเป็นส่วนตัวของลูกค้านะคะ ก่อเต็มทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ค่ะ เข้าไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของห้องรับแขกนะคะ บ้านทาวน์โฮม2ชั้นนะคะ จะมี3ห้องนอน3ห้องน้ำนะคะ บ้านไหนที่สมาชิกเยอะนะคะ สมาชิกหลายคนนะคะ ก็หลัง นี้นะคะก็ตอบโจทย์เลยนะคะ เพราะว่ามีถึง3ห้องนอน3ห้องน้ำเลยนะคะ บ้านของเรานะคะมีการแบ่งสัดส่วนไว้ได้อย่างลงตัวเลยนะคะ ลูกค้าแทบจะไม่ต้องต่อเติมส่วนไหนเพิ่มเลยนะคะ พื้นที่ห้องรับแขกของเรานะคะ ก็ มีพื้นที่ที่กว้างนะคะ ลูกค้าสามารถจัดโซฟานะคะ ชั้นวางทีวีแล้วก็ยังมีพื้นที่ใช้สอยที่เหลืออีกเยอะเลยนะคะ เข้ามาด้านในก็ จะเป็นในส่วนของห้องครัวค่ะ ห้องครัวของเราก็มีพื้นที่ที่กว้างนะคะ ใต้บันไดก็สามารถเก็บของได้ด้วยนะคะ โครงการก็จะมีเคาน์เตอร์นะคะไว้ให้1ชุดนะคะ ชั้นล่างก็จะมีห้องน้ำด้วยนะคะ ห้องน้ำของเรานะคะ แต่ละห้องนะคะมีพื้นที่ที่กว้างเลยนะคะ หลังนี้ค่ะ พิเศษเลยนะคะ จะมีด้านหลังที่ เยอะมากนะคะ เป็นลานซักล้างที่มีเนื้อที่เยอะมากนะคะ กว้าง 5 เมตรนะคะ แล้วก็ยาวประมาณ 3-4 เมตรเลยนะคะสำหรับหลังนี้ลูกค้าท่านไหนนะคะ ชอบ พื้นที่นะคะที่ มีความเป็นส่วนตัวนะคะ บรรยากาศน่าอยู่น่าพักผ่อนนะคะ ก็เข้ามาชมได้เลยนะคะ ที่โครงการบ้านกาญจนทรัพย์นาหม่อมของเรานะคะ ลานซักล้างของเรานะคะ เราก็มีการต่อก๊อกน้ำนะคะ แล้วก็ต่อปลั๊กไฟไว้ให้ลูกค้าพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็ขึ้นไปชม ชั้น 2 กันนะคะ ราวระเบียงราวบันไดหรือว่าประตูรั้วของเรานะคะ เราก็ใช้เป็นสแตนเลสทั้งหลังเลยนะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากนะคะ บ้านทาวน์โฮม2ชั้นของเรานะคะ ที่เราใส่วัสดุอุปกรณ์คุณภาพไปนะคะ แต่ว่าราคา เพียงแค่2 ล้านต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ในส่วนของด้านบนนะคะก็จะมี3ห้องนอนนะคะ แล้วก็2ห้องน้ำค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอน ใหญ่นะคะ แล้วก็จะอยู่ด้านหน้านะคะ ก็จะมีระเบียงนะคะ สามารถออกไปชมบรรยากาศ วันนี้ก็ บรรยากาศเงียบสงบมากเลยนะคะ ภายในโครงการบ้านกาญจนทรัพย์นาหม่อม ทำเลตรงนี้นะคะ บอกเลยว่าติดธรรมชาตินะคะ แล้วก็อยู่ใกล้แหล่งจับจ่ายใช้สอยมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อนะคะ ตลาดนะคะ แล้วก็ บริการต่างๆนะคะ ที่อยู่ภายในโครงการค่ะ แล้วก็อยู่บริเวณรอบๆโครงการค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ จะมีห้องน้ำ1ห้องนะคะ เห็นไหมคะว่าห้องน้ำของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นชั้นที่1หรือว่าในห้องนอนใหญ่นะคะ ก็จะมีพื้นที่ที่กว้างนะคะ ลูกค้าจะไม่แออัดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ บ้านของเรานะคะ ฝ้าสูงมากนะคะ สูงกว่า3เมตรกว่าเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ออกแบบมานะคะ เพื่อให้ลูกค้าค่ะพักผ่อนได้อย่าง สบายนะคะ ฝ้าสูงโปร่งสบายเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนกลางนะคะ ห้องนอนกลางของเราก็มีพื้นที่ที่เยอะเลยนะคะ ตรงนี้ก็สามารถใส่เตียง 6 ฟุตได้นะคะ ตู้เสื้อผ้าชั้นวางทีวีได้เลยนะคะ มีพื้นที่ที่กว้างมากนะคะ แล้วก็ยังมีพื้นที่ทางเดินนะคะ ยังเหลือแบบเยอะนะคะ พื้นที่ใช้สอยบอกเลยนะคะ ว่าคุ้มค่ามากสำหรับบ้านทาวน์โฮมนะคะ บ้านไหนสมาชิกเยอะนะคะ ก็ตอบโจทย์เลยนะคะ ห้องนอนหลังก็จะมีระเบียงด้านหลังด้วยนะคะ สามารถออกไปชมบรรยากาศได้เลยนะคะ วัสดุที่เราใช้เป็นวัสดุที่มีคุณภาพทั้งหลังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องนะคะ วัสดุสุขภัณฑ์ต่างๆเลยนะคะ ค่ะลูกค้านะคะท่านไหนนะคะที่กำลังมองหาบ้านนะคะ แนะนำเลยค่ะที่โครงการบ้านกาญจนทรัพย์นาหม่อมนะคะ จองบ้านเพียง 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ ก็ตอนนี้บ้านทาวน์โฮม2ชั้นก็ฟรีส่วนลด 400,000 บาทเลยนะคะ ให้กับลูกค้า นี่ก็จะเป็นห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะคะ ชั้นที่2ค่ะลูกค้าที่ต้องการนะคะ บ้านทำเลดีนะคะ เดินทางสะดวกนะคะ ก็อย่าลืมเข้ามาชมบ้านตัวอย่างแล้วก็เข้ามาชมโครงการได้นะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ